เปลี่ยนครับน้องบาสเปลี่ยนกับอาทิตย์ลูกท่าเรือ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ ขอเดชะพระองค์ท่าน
ออกหลวง
พระองค์ท่านสั่งทหารทุกหมู่เหล่า มาขึ้นเฝ้าพร้อมกันในวันนี้ มีธุระการอันใดที่จะเรียกใช้หรือพระเจ้าค่ะ
ต้องมีแน่นอนเราออกหลวง วันนี้นะ เป็นธุระสำคัญด้วยเราจะบอกให้กับทุกคนได้รู้เอาไว้
เรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ ข้าพเจ้าสันตะ มีลูกแล้ว
เออ
พระองค์มีลูกแล้ว
ถูกต้อง
จะเป็นไปได้ยังไงพระเจ้าพระองค์ท่าน
ใช่พระเจ้าค่ะ
พระองค์ยังไม่เป็นมหาเหสีเลยจะมีลูกได้ยังไง
ผมฉันคนหนึ่งก็ไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ
ออกหลวงก็ไม่เชื่อ
ใช่พระเจ้าค่ะ
เจ้าก็ไม่เชื่อ
เจ้ากระหม่อมก็ไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ
ตาลไม่เชื่อ เอาละ ถ้าหากทุกคนไม่เชื่อนะเตรียมตัวไว้ให้ดี
ขอขอบคุณสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกมนต์เสก
ครับ
เป็นอะไร
มันเงียบ ไม่ชอบมันเงียบ
ถ้าทุกคนไม่เชื่อเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ให้ดีแล้วจะให้เจ้าได้พบกับลูกชายของเรา เทพไตรออกมาได้แล้วลูกเทพไตร
พบกับพระเอกน้องเบนครับ รับบทเป็น ราชบุตรเทพไตรครับพี่น้อง สายเลือดของแม่ทัพบนกล่าวกับราตรี เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกยาวนานครับ ราชบุตรนั้นโตแล้วแต่ว่าคุณต่อยังเลี้ยงเด็กอยู่เลยครับ ขอบคุณครับเจ้าของรางวัลครับปล่อยกับพระเอกมนต์เสกของเราครับ สำหรับคืนวันนี้สอนรามน้ำเพชรแสดงที่วัดท่าต่อครับพี่น้อง สิบสี่วัดบ้านพาดบางปะอิน สิบห้าวัดท่าต่อครับพี่น้อง และปีห้าเก้าวัดแหลมหว้าของเราแล้วพี่น้อง ห้าหกกุมภาครับสองคืนครับ พบกันตรงนี้ครับพี่น้อง กลับที่หน้าครับกราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะกรรมการ ที่เกี่ยวกับทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาทำการแสดงครับพี่น้อง
สวยงามจริง
ลูกพ่อ
มาทำกับพ่อข้างบนเลยลูก
และพี่น้องมาจากสัพยาก็สิบเก้านะครับพี่น้องเมษาวัดมะปราง
เอาละทุกคน จงเงยหน้าขึ้นมา ทำความเคารพลูกของเราองค์ราชบุตรเทพไตรได้ณบัดนี้
พระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดทุกคน
ราตรี
ออกหลวง
เจ้าออกหลวงราชตรงรานต้องนั่ง งงงันชะงัก
เรื่องอะไรนะ
มองราชบุตร สุดที่รัก กระอึกกระอัก สุดจะกล่าว
เขามองลูกแปลกๆ
เมื่อมองสายสร้อย ที่ห้อยคอ เรายิ่งเกิดข้อ สงสัย เมื่อเห็นรอยยิ้ม ประพิมพ์ประภัย
คนนั้นต้องมองเสด็จ
เสมือนนักครั้ง เมียเก่า หรือว่ารถเล็ก ที่พันผูก เขา จะเป็นลูก ของเรา
รีบมาหาพ่อเร็วๆนะลูก อะไรวะออกหลวงนะ มองลูกเราใหญ่เลย
ไม่เป็นไรพี่ค่ะ
พระโอรส แทบตาย ให้ สงสัย เสียจัง มองดูขุนพล คนที่นั่งเขามองเราอย่าง เป็นเป้า เดี๋ยวนั่งจ้อง นั่งจ้อง เฝ้าแต่มอง ดูซอย เดี๋ยวทำมอง ทำบ่อย หรืออยากได้สร้อยหรือเปล่า คงอยากได้สร้อย ที่ห้อยไว้ ถ้าเรา ถอดให้ คงเอา
เป็นอะไรลูก
ขอบคุณพี่สาว
แปลกๆนะพี่ค่ะ
ทองหยอด
ไม่ต้องกลัวลูกอะไรผิดปกติหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีลูก
เจ้าคุณปานมวยงง มองแล้วต้องสเปค ดูพระโอรส องค์เล็ก เป็นรุ่นเด็ก
ใจคอไม่ดีเลย
ลูกเจ้า ถ้าหากเป็นเด็ก คนเดียว เราคงจะเกี่ยว ในคดี อาจติดคุก หลายปี คงถูกคดี ยิงเป้า ถ้าหากติดคุก ถูกกัก โทษคงหนัก ไม่เบา
เสด็จพ่อลูกชักกลัวซะแล้วสิ
ไม่ต้องกลัวลูก ทุกคนในสถานที่นี้เป็นคนกันเองทั้งนั้นนะ
ไม่ใช่หรือเปล่านะ
คนนู้นก็จ้อง คนนี้ก็จ้อง เฮ้ยต่างก็มองสงสัย มองราชบุตรเทพไตร เฮ้ยจะบอกให้ เอาไม่เล่า พระเอกน้องบิ๊ก ที่พันผูกเขาเกิดมาจาก มดลูกของเรา
เอ้า
น้อง
เสด็จพ่อมีมดลูกด้วยเหรอ
มีสิลูก ไม่มีพ่อจะคลอดเจ้ามาได้ยังไงเล่า
เราพูดตลกไปได้
ทำไมอ่ะ
ถามจริงๆอะจริงหรือเปล่าเนี่ย
คลอดมาด้วยตัวเองเลย
พ่อจะตัวเองเลย
ถูกต้อง
เออ
วานบอกกับฉันทีเถอะ
ทำไม
แต่ของฉันจะได้ไม่ต้องไปอาศัยใครเขาอีก
นี่แสดงว่าอยากจะมีลูกเหมือนกัน
โอ้พระองค์ก็ของฉันเห็นมีลูกแล้วพระองค์โอ้โหทั้งสง่างดงาม
เอ้าแน่นอน
เหมือนกับพระองค์เปรียบเลยพระเจ้าค่ะ
ลูกชายเราลูกชายเรา
สวัสดีครับเสด็จพ่อ ลูกมาถึงวันนี้วันแรก เออหมู่อำมาตย์ข้าราชการคนใดมีชื่ออะไรกันบ้าง ลูกยังไม่รู้จักเลย
ลืมเลยนี่คนที่พ่อเนี่ยเคยพูดถึงให้เจ้าฟังอยู่บ่อยๆออกหลวงราชจตุรงค์ลาน
คนนี้ ท่านออกหลวง แล้วคนนี้ล่ะพี่ค่ะ
ส่วนส่วนข้าหม่อมฉันมีชื่อว่าขุนตาลพระเจ้าค่ะ
ลาน
หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อเล่น
ว่า
ลูกตาล
หลบ มีชื่อลูกตาล
เล่นเลย
แล้วก็หมู่อำมาตย์เสนาน้อยใหญ่ทุกคน
ใช่ลูก
แล้วอ้าว ไอ้บ้านั่นใครเสด็จพ่อ ใช่คนบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ใช่คนบ้าลูก
แล้วมันถืออะไรอยู่เนี่ยมันทำอะไรอุ้มเด็กเลี้ยงเด็กที่ไหน
ไอ้นี่เนี่ยเจ้าเจ้าจำไม่ได้หรือไง
ใครพี่ค่ะ
พระพี่เลี้ยงของเจ้า
อ๋อพี่มือตอ
ไอ้มือต่อนี่แหละ
แล้วเขาเลี้ยงลูกใครอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ตอ
เรียกมาคุย
มือตอ
ต่อเจ้าเรียก
ไอ้มือต่อ
จะตะคอกทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอยู่
เลี้ยงองค์ราชบุตรเทพไตร
เฮ้ย เทพไปเขาโตเป็นหนุ่มแล้ว
ใครอ่ะ
ฉันคือเทพไปยี่สิบปีผ่านไปแล้วเนี่ย โตเป็นหนุ่มแล้ว
จะบ้าเหรอ
อ้าว
หายไปฉากเดียวยี่สิบปีแล้ว
ลิเกเป็นเรื่องสมมติถ้าว่ารอยี่สิบปีก็ไม่จบเรื่องพอดี
เอานู่นพระองค์ท่านโตแล้ว
นี่คือราชบุตรเทพไตร
อะไรนี่ใครอ่ะ
อ้าวใครอ่ะ
เอาไม่รู้ก็ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายไหมเนี่ย
อะไรมึงมักง่าย
เด็กตายเลย
เราไม่ใช่พระองค์จะเลี้ยงหน่อย
โยนเป็นเดวิดเบคแฮมเลย มึงนี่ ลูกกูโตแล้ว เออไม่ได้ดูตาม้าตาเรือ
เสด็จพ่อ ลูกสังเกตดูแล้วทหารเมืองเราในตอนนี้ยังมีน้อยนักลูกเกงเหลือเกิน ยังมีศึกเหนือเสือใต้มาประชิดติดแผ่นดินของเราเกงเป็นทหารรองรับไม่เพียงพอ ความคิดของลูกอยากให้ทหารคนไหนก็ได้ไปรับสมัครทหารมาเพิ่มดีกว่าพี่ค่ะ
โอ้ ได้สิลูกได้สิลูกเพราะฉะนั้นแล้วก็เออขุนตาล
พระเจ้าค่ะ
จะให้เจ้า
สำหรับเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของท่านคุณตาลเจ้าของท่านขอรับอาสาทำเรื่องนี้เอง
เออ ช้าก่อนช้าก่อน
สาเลยลูก
เสด็จพ่อ
อะไรเลยลูกเฮ้อ
ขุนตาไม่เหมาะแน่
ทำไม
ดูขุนตาแล้วเป็นคนพูดจากระโชกโฮกฮากเป็นคนพูดไม่เพราะ และที่สำคัญก็บอกเกรงว่าขุนตาเนี่ยจะไปกวาดทหารเป็นผัวซะหมด ไม่เหมาะแน่
ฉันจะเกลียดเจ้าซะแล้ว
ก็บอกว่าคน
ไม่เหมาะเลยลูก
คนที่เหมาะสมที่สุดท่านออกหลวงราชจตุรงค์ลาไม่ยาก
โอ้โห ถูกต้องแล้วลูกไอออกหลวงเนี่ยเหมาะที่สุดความคิดของเจ้าเนี่ยช่างถูกต้องจริงๆเฮ้ยออกหลวง
พระยาค่ะ
ได้ยินยัง
กระหม่อมฉันได้ยินพระยาค่ะ
ถ้าได้ยินแล้วเร่งทำตาม
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
นะ อย่าให้ขาดตกบกพร่องไว้เพราะฉะนั้น ถ้าหากแม้ว่าเจ้ามีธุระอะไรอยากจะคุยกับอำมาตย์เสนาน้อยใหญ่ทำได้ตามสบายเลยลูกพ่อจะเข้าไปพักก่อน
ขอพระทัยด้วยค่ะ
ลูก เดี๋ยวตาม
ก็ตามเข้าไปด้วยค่ะ
เชิญพระยาค่ะ
ส่วนพวกท่านทั้งหมดหมดหน้าที่และเข้าพักเถิดอนุญาต
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
ตามสบาย ออกหลวง
พระยาค่ะ
ธุระเรื่องนี้ฝากกับท่านด้วย รีบไปรีบกลับ มันทำความดีเอาไว้ ความดีนั้นจะกลับมาตอบแทนท่านให้ได้รับความโชคดี
ขอไทยมากพระยาค่ะ
ไปก่อน
สร้างความสงสัยให้กับแม่ทัพมนตรา ที่แท้จริงแล้วราชบุตรเทพไทยคือสายเลือดของเขาเองครับ